จะรู้ได้อย่างไรว่าเราติดโควิดหรือไม่ ชวนทุกคนมารู้จักวิธีใช้ชุดทดสอบโควิด-19 Antigen Test Kit ด้วยตนเองกันค่ะ ขั้นแรกมารู้จักอุปกรณ์ในชุดตรวจกันก่อน ใน 1 ชุดตรวจจะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. หลอดเก็บตัวอย่าง 2. น้ำยาสำหรับทดสอบ 3. ไม้สวอบ และ 4. ตลับทดสอบค่ะ โดยชุดทดสอบโควิด-19 Antigen Test Kit ในบ้านเราขณะนี้มีหลายยี่ห้อ อาจมีวิธีการตรวจที่แตกต่างกันเล็กน้อย จึงแนะนำให้อ่านคู่มือทุกครั้งก่อนทำการตรวจนะคะ และที่สำคัญต้องใช้ชุดตรวจที่ได้มาตรฐาน หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนทำการตรวจต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม ได้แก่ 1. ชุดทดสอบโควิด-19 Antigen Test Kit ที่ตรวจสอบวันหมดอายุ และความสมบูรณ์ของบรรจุภัณฑ์ว่าไม่มีรอยฉีกขาดหรือผ่านการใช้งานมาแล้ว 2. กระจกสำหรับส่องหน้าขณะตรวจ 3. แอลกอฮอล์ล้างมือแบบน้ำหรือแบบเจลก็ได้ค่ะ 4. น้ำยาฆ่าเชื้อบรรจุขวดที่สามารถทิ้งหลอดเก็บตัวอย่าง และตลับทดสอบที่เป็นขยะติดเชื้อได้ โดยน้ำยาฆ่าเชื้ออาจเป็นแอลกอฮอล์หรือน้ำผสมน้ำยาซักผ้าขาว 5. ที่ตั้งหลอดเก็บตัวอย่าง อาจทำจากกระดาษหรือวัสดุอื่น ๆ ที่สามารถทำให้หลอดตั้งตรงได้ค่ะ 6. กระดาษทิชชู่ หรือผ้าทำความสะอาดที่สามารถใช้แล้วทิ้งได้ 7. ถุงพลาสติกจำนวน 2 ใบ และเขียนติดถุงว่าขยะติดเชื้อ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว สามารถตรวจตามวิธีดังนี้ค่ะ 1. เช็ดทำความสะอาดโต๊ะและพื้นที่ตรวจด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาด 2. ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาด และนำหลอดเก็บตัวอย่างมาตั้งให้ตรงในที่ตั้งที่เตรียมไว้ 3. บิดหลอดน้ำยาทดสอบ และเทใส่ในหลอดเก็บตัวอย่าง ให้ถึงขีดที่ระบุไว้ ปิดฝาและตั้งไว้ค่ะ 4. ขยับหน้ากากอนามัยลงมาเล็กน้อย เพื่อให้สามารถใช้ไม้สวอบเก็บตัวอย่างได้ 5. ฉีกซองก้านสำลีหรือไม้สวอบ ตามลูกศรที่ระบุไว้ออกมาเล็กน้อย และหยิบไม้สวอบ ระวังอย่าให้ปลายที่เป็นสำลีสัมผัสหรือโดนกับสิ่งอื่นๆนะคะ 6. เงยหน้าขึ้นประมาณ 70 องศา หยิบกระจกส่องหน้า และค่อยๆแหย่ไม้สวอบเข้าไปในจมูกประมาณ 2-2.5 เซนติเมตร หมุนวน และกวาดรอบโพรงจมูก 5 รอบ โดยให้ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง 7. นำไม้สวอบที่เก็บตัวอย่างแล้ว จุ่มใส่ในหลอดเก็บตัวอย่าง หมุนวนปลายสำลีกับน้ำยาตรวจประมาณ 5 รอบ และหักก้านไม้สวอบออก โดยให้สังเกตตำแหน่งการหักไม้สวอบ จะมีรอยสำหรับหักไม้อยู่ค่ะ 8. ปิดฝาหลอดเก็บตัวอย่าง และตั้งไว้ให้ตรงในที่ตั้งหลอดเก็บตัวอย่าง 9. ฉีกซองตลับทดสอบตามรอย โดยจับด้านข้าง ระวังไม่ให้โดนบริเวณด้านหน้าตลับและวางบนพื้นที่เรียบ โดยตลับจะมี2หลุม คือหลุมสำหรับหยดตัวอย่าง และหลุมสำหรับแสดงผลตรวจ จากนั้นหยดน้ำยาที่หลุมสำหรับหยดตัวอย่างประมาณ 5 หยดค่ะ 10. เมื่อหยดเสร็จแล้วให้ปิดปลายจุกหลอดเก็บตัวอย่าง และเปิดฝาหลอดเก็บตัวอย่างออก ทิ้งทั้งสองอย่างลงในขวดน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วปิดฝาขวดให้แน่น เขย่าเล็กน้อย จากนั้นฉีดแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดขวดน้ำยาฆ่าเชื้อ บริเวณฝา คอขวด หรือจุดสัมผัสอื่น ๆ และล้างมือให้สะอาดอีกครั้งค่ะ 11. รออ่านผลตรวจ 15 นาที โดยวิธีการอ่านผลตรวจมี 3 กรณีดังนี้ค่ะ กรณีที่ 1 ผลตรวจขึ้นแสดง 2 ขีด ที่ขีด C และ T หมายความว่าผลเป็นบวกติดเชื้อโควิด -19 กรณีที่ 2 ผลตรวจแสดง 1 ขีด ที่ขีด C หมายความว่าผลเป็นลบไม่ติดเชื้อโควิด -19 กรณีที่ 3 ผลแสดง 1 ขีด ที่ขีด T หรือไม่มีขีดแสดงผลที่ตำแหน่งใดเลย หมายความว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้น เช่น ชุดตรวจเสื่อมสภาพ ตัวอย่างมีสภาพไม่เหมาะสม หรือทำการตรวจผิดขั้นตอน แนะนำให้ทำการตรวจใหม่ 12. บันทึกข้อมูลลงแอปพลิเคชัน กรณีอสม บันทึกลงแอปพลิเคชัน หมอรู้จักคุณอสม กรณีประชาชนทั่วไป บันทึกลงแอปพลิเคชัน H4U สมุดสุขภาพประชาชน 13. เมื่ออ่านผลเสร็จ นำตลับตรวจใส่ขวดน้ำยาฆ่าเชื้อ และเก็บขยะจากการตรวจทุกอย่าง ใส่ถุงขยะติดเชื้อที่เตรียมไว้ มัดให้แน่น และซ้อนถุงอีก1ชั้น แยกทิ้งในถังขยะติดเชื้อที่รพสต.หรือโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ การปฏิบัติตนหลังการตรวจเชื้อ หากผลเป็นบวก คือติดเชื้อโควิด -19 ให้ดำเนินการแจ้งเจ้าหน้าที่อสม หรือเจ้าหน้าที่รพสต.หรือหน่วยบริการที่รับผิดชอบใกล้บ้านทันที เพื่อรับคำแนะนำและเข้าสู่กระบวนการการรักษาต่อไปค่ะ หากผลเป็นลบ คือไม่พบเชื้อโควิด -19 หากเป็นผู้มีความเสี่ยงสูง ให้ทำการแยกกักตัว และตรวจซ้ำอีกครั้งใน 3-5 วัน แต่หากมีอาการคล้ายโควิด -19 เช่น ไข้ ไอ เจ็บคอ ให้ตรวจซ้ำได้ทันที สิ้นสุดขั้นตอนการตรวจโควิด -19 ด้วยตนเองเรียบร้อยค่ะ